ครับสวัสดีครับสิบหน่วยหนุ่มลูกทุ่งมานาครับบัญชาเดวดี มารายงานตัวพี่น้องมา วันนี้วันนี้นี่เป็นไงพี่น้องพี่น้อง นี่ตักเข่ามาตักเข่ามาอย่างงี้ลาดเลยพี่น้องนี่ เป็นไงหน้าตาพี่น้องเรียกแกงไหนนะแกง
แกง
แกงหน่อไม้ใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะหมูสามชั้นใส่กะทิด้วยพี่น้องนี่เอาราดไปเลยนี่ ราดไปเลยบ้านๆพี่น้อง นี่ น้ำใส่น้ำไปหน่อย เดี๋ยวเพิ่มตอนหน่อยเลย ไม่ต้องอะไรมากครับไอ้หนุ่มลูกทุ่งบรรณาง่ายๆครับพี่น้องเออ อืม แจ๋วเลย นี่พี่น้องดิ นี่ เต็มหม้ออายะเลยพี่น้องนี่โอ้ นัวกะทิหน่อไม้น้องใส่หมูสามชั้นมาพี่น้องนะเอา หยิบไปก่อนนี่ ไข่ มันไม่ใช่ไข่ธรรมดาไข่ทอดแล้วพี่น้องโอ้ไม่ต้องรอพี่น้องนี่นี่นี่ พร้อมพร้อมพร้อมนะอ่ะเดี๋ยว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะพี่น้องนะขอให้มีความสุขทุกคืนวันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับไปก่อนครับสวัสดีครับ